สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านสวัสดีแฟนคลับของเย็นจิตพรทีวีทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกๆท่านเลยนะคะที่ยังไม่ลืมช่องเย็นจิตพารวยค่ะ วันนี้เป็นวันที่8เมษายนพ.ศ. 2568 นะคะ <coughs> ขอโทษจ้ะ อย่างนี้แหละก็ <coughs> ไม่สบายอยู่เรื่อย น้องเนาะอากาศมันบ่คือแตะเก่าจ้ะ สมัยตะกี้เดือน <coughs> เมื่อคืนนี่ก็ฝนตกขอนสิแกล้งจ้ะ ฝนตกตอนประมาณ ตี 4กว่าจ้ะพี่น้อง <coughs> มันเป็นจังซี่ล่ะ เนาะเดี๋ยวก็ไข้เดี๋ยวก็นั่นมันก็ บ่ไหวแล้วร่างกายสังขารเนาะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยว ร้อนเดี๋ยวหนาวแม่ฮอดหนาวน่ะ ไอเดือนเมษาปีนี้มาสร้างเป็นแท้ <coughs> เดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็ฝนตกแล้วตกก็ตกแห้งซ้ำนะจ้ะ ฝนตกตกแห้งซ้ำเอ้า มาบัดนี้เราจะได้โชคกันวันที่16เมษายนพ.ศ. 2568เด้อพี่น้องเด้อปู่วัดป่า ปู่วัดป่าเพิ่นให้มา907เลขล่างเพิ่นได้71สาวดำตัดให้มันก็ได้ทั้งล่างทั้งบนเนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่เฮามักจ้ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นการตัดสินใจอยู่ที่พ่อแม่พี่น้องเองเด้อจะตัดสินใจเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเบิ่งค่ะว่าเฮามักบ่ ขอบคุณสำหรับ FC ที่เพิ่นบอกว่าถ้าเลขปู่ย่าสวนธรรม จ้ะ ปู่ย่าสวนธรรมเนาะพี่น้องเนาะบาดนี้เฮาก็มาต่อค่ะ มาต่อพี่น้องอันนี้เป็น เมื่อวานนี่พระอาจารย์ประยุนเพิ่นให้มาอีกชุดหนึ่งค่ะพี่น้องเพิ่นเป็นเลขฝันเพิ่นฝัน พี่น้องเพิ่นฝัน ปู่ในป่าช้าเนาะพี่น้องเนาะ907แล้วก็71ตัด2ตัวเป็น90 07 97ตอนแรกน่าที่เขียนเป็นไอ้ นั่นที่เขียนเป็น91ไปเขียนเป็น97อีกจำได้ว่าก็เฉียวก้อนที่นั่งว่า นั่งเขียนเป็น2ตัวเลขหยังบ่แต่ว่ามันออก 97แล้วก็9110เนาะพี่น้องเนาะมาในป่าปู่ถมดินค่ะ โอ้ขอโทษแต่ปู่ชัยภูมิค่ะพี่น้อง ปู่ชัยภูมิค่ะพี่น้องปู่ชัยภูมิเพิ่นให้มา905และ71 95 90 05 17 91และ57เด้อพี่น้อง เพิ่นให้มาจังซี่เนาะบัดนี้มื้อวานนี่ พระอาจารย์ประยูรเพิ่นส่งมาให้เป็นเลขนิมิตฝันแล้วก็เป็นเลขของญาติผู้ใหญ่กับญาติผู้ใหญ่เพิ่นเสีย พระอาจารย์ประยูรเนาะค่ะเนาะญาติเพิ่นเสียผู้หญิงค่ะ อายุเพิ่น98ปีโอ้ยอายุมั่นขวัญยืนคักเนาะแม่ใหญ่ก็ได้90แต่เพิ่นแข็งแรงก็98ปีแต่เพิ่นก็แข็งแรงไปวัดไปวาได้สำบาย ตอนรุ่นมาเพิ่นมาเจ็บไข้ได้ป่วยก็เลยเพิ่นก็เลย เสียเนาะพี่น้องเนาะฝาโลงเพิ่นนั่น98โอ้ขอโทษ อายุเพิ่น98ปีค่ะฝาเลขฝาโลงเพิ่นนั่น0เพิ่นคือสิแม่นเลขฝาโลงสิแม่น81ติเนาะเพิ่นเอา0ใส่นี่แม่นหรือจั่งใด เนี่ยเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยเลขของพระอาจารย์ประยูรพี่น้องนี่เด้อ เลขฝาโลง กะ081กะเลขอายุเพิ่นก็คือ98ปีเลขฝาโลงกะ081แล้วก็เพิ่นเลยเขียนกลับให้ที่1180อันนี้อายุเพิ่น98ปีเพิ่นเสียไปเนาะเพิ่นก็เลยเอา0ใส่ที่เนาะเพิ่น เลขของ พระอาจารย์ประยูรกับพี่น้อง นี่แหละค่ะอันนี้ใบที่สองเพิ่นค่ะอันนี้เป็นเลขฝันเพิ่นอันนั้นเป็นเลขอันสูตรเพิ่นเนาะ พระอาจารย์ประยูรนิมิตฝันกับพี่น้องเพิ่นเขียนให้มาแบบนี้ล่ะ077 066 060เพิ่นก็สิฝันได้ ตัวสองตัวเนี่ยแต่เพิ่นตีให้แต่เพิ่นตัดให้พร้อมเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ077 066แล้วก็060 77 66แล้วก็0660แล้วก็0770มีเท่านี้พี่น้อง อันนั้นเขียนไว้ชัดเจนอยู่เนาะค่ะเนาะพระอาจารย์ประยูรเพิ่นนิมิตฝัน บัดนี้ใบก้อนของเพิ่น ใบก้อนของเพิ่นนั่นที่เพิ่นให้นั่งลงไปแล้วคืออันนี้เป็นเลขสูตรเพิ่นค่ะ ของพระอาจารย์ประยูรนั่นเป็นเลขนิมิตฝันอันนี้เป็นเลขสูตรของเพิ่นเนี่ยเพิ่นได้เท่านี้ค่ะงวดนี้งวดก้อนก็เข้า87ตรงๆ2ตัวพี่น้อง เนาะ ของ อาจารย์ประยูรเนาะหรือว่าพระอาจารย์ประยูรนะคะนั่งบ่ได้เขียน พระได้ไอ้งวดไอ้ใบที่ผ่านมา เพิ่นก็เลยเขียนมาบอกเพิ่นคือสิเบิ่งล่ะเพิ่นว่า ต้องเขียนว่าพระอาจารย์ประยูรเพิ่นคือสิว่าจังซี่ล่ะเดี๋ยวนั่งเขียนก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เขียนก่อนนะคะเขียนก่อนค่ะ เพื่อสิแนะนำมาจังซี่ล่ะเนาะเอาเดี๋ยวนั่งเขียนแป๊บเดียวค่ะ เรียบร้อยแล้วเนาะพระอาจารย์ประยูรเนาะ ค่ะ งวดประจำวันที่16เมษายนเด้อพี่น้องเด้อเอา พิจารณาเบิ่งซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ มักเฮาก็จัดขัดเฮาก็เลื่อนผ่านค่ะ เนาะพี่น้องเนาะบ่มีหยังหลายค่ะ มีแนวทางจังใดก็เอามาบอกพี่น้องเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ16เมษายนพระอาจารย์ประยูรกับเพิ่นให้มา307 07 97และ92ค่ะพี่น้องก็กลับเอาค่ะหรือสิให้นางกลับให้หรือสิตัดให้ตัดเอาเด้อพี่น้องเนี่ยเพิ่นเขียนให้มาซ้ำนี่ค่ะ เฮาก็ตัดเอาเนาะพี่น้อง30 37จังซี่07จังซี่ค่ะ ตัดเอาเด้อพี่น้องเพราะว่าเป็นของเพิ่นคันแม่นเลขปู่ย่าที่นางนั่นเองนางสิตัดให้พร้อมนะ นางตัดให้เบิ่งเนาะผู้จังนึงก็สิตัดบ่เป็นหรือจังใดเนาะอันนี้นางตัดให้ค่ะ นี่เนาะพี่น้องเนาะ07มีแล้วเนาะ สิแต่อันนี้ก็จะมี79อันนี้ก็จะเป็น29จังซี่แล้วเนาะ จังซี่ล่ะค่ะเอาพี่น้องเด้อเนี่ยค่ะ พี่น้องตัดเอาเด้อนั่นนางตัดให้เป็น03 73พี่น้องก็ กลับแน่นไปก็ต้องกลับเนาะเฮาคันเฮาซื้อเฮาก็30 03 73 37จังซี่07 70จังซี่ล่ะจ้ะ กลับเอาเด้อพี่น้องเด้อของพระอาจารย์ประยูรค่ะ อันนี้เลขนิมิตฝันเพิ่นค่ะพี่น้อง เพิ่นส่งมาให้สาวดำอีกชุดหนึ่งก็คือเป็นเลขฝันเนาะ ของพระอาจารย์ประยูรค่ะ อันนี้ก็ เป็นเลข ปู่ชัยภูมิค่ะพี่น้อง ค่ะ พิจารณาเบิ่งกับพี่น้องเด้อมักเข้ากับจัดคัดกันเลื่อนผ่านถ้าชอบคลิปนี้แคปหน้าจอไว้พี่น้องเฮามักของสำนักใดที่นั่งเอาให้นี่ก็แคปหน้าจอไว้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กำลังแรงใจเย็นจิตพรทีวีด้วยนะคะชื่อช่องเย็นจิตพารวยจ้า เย็นจิตพารวยเด้อพี่น้องเด้อซอยกัน กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก็พอได้ 1,500 คน จั่งสิได้มีรายได้นำบ้านนำเมืองเขาเนาะพี่น้องเนาะ คนเฮาทุกอย่างต้องมีอุปสรรคค่ะ มีอุปสรรค มันผ่านมาแล้วก็แล้วไป เฮาก็เฮ็ดใหม่เอาใหม่ค่ะ นี่เนาะ ปู่ชัยภูมิของเพิ่นก็เข้าอยู่เรื่อยเด้ ถ้าพี่น้องเป็นแฟนคลับตัวจริงเสียงจริงก็สิติดตามมาตั้งแต่สมัยช่องเก่าๆหมู่นั่นล่ะเนาะ ช่องที่ถือเขาเอาไปหมดละ สี่ช่องเลยพี่น้อง นี่นางเล็กเฮ็ดช่องเดียวค่ะ เฮ็ดช่องเดียวคอรอเท่านี้เด้อพี่น้อง อันนี้ปู่วัดป่าเพิ่นก็เคยเข้าดุเข้าบ่อยอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีค่ะ ต้อนรับวันสงกรานต์ในเดือนเมษานี่ บ่คือสมัยตะกี้เด้ สมัยตะกี้ก็สิเล่นวันที่ 12 13 14 แล้วก็หยุดไปเด้ เดี๋ยวนี้โอ้ย เล่นตั้งแต่พู้นแล้ว วันที่ เล่นแต่วันที่ 10 พู้นละมั้ง 11 12 13 14 15 16 17 เล่นจนฮอดวันที่ 20 บางหม่องก็เล่นจนสิ้นเดือนเมษาก็มีพี่น้อง การเล่นน่ะสิเล่นตั้งแต่เต็มเดือนก็บ่เป็นหยังเนาะ เล่นตั้งแต่เริ่มเล่น 10 แล้วก็ไปฮอดสิ้นเดือนเมษาก็บ่มีผู้ใดว่าหยังดอก ก็บ่ได้ไปเดือดร้อนผู้ใด บ่ได้ไประรานผู้ใด คันบ่มีเรื่องตบตีกัน หรือว่าเกิดเหตุขึ้นแบบบ่ว่าสิถึงกับเสียชีวิต หรือว่าถึงกับและเข้าโรงพยาบาลสิก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ฝากพี่น้องเด้อพี่น้อง ทุกมื้อนี้บ้านเมืองมันแฮ่งบ่คือเก่า นิดๆหน่อยๆ ก็เฮ็ดกันถึงตายเนาะ บ่ว่า บ่ต้องหยังหลายค่ะ พ่อก็เฮ็ดลูกเสียชีวิต ลูกก็เฮ็ดพ่อแม่เสียชีวิต บางพ่อบางคน บางคนชั่วบางคนก็เอาลูก กักลูกไว้เฮ็ดเมียก็มี โอ้ย มันป่นปี้ไปหมดค่ะพี่น้อง เรียกว่าคุณธรรมมันแทบสิบ่มีเลย ในจิตใจของพวกคนเหล่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ หมู่เฮาเจ้าข้อย เฮาเป็นคนมีศีลมีธรรม เฮาก็ได้แต่สะเทือนใจ มันเป็นไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ย้อนว่ายาเสพติดมันมี สมัยแต่กี้มันบ่มียาเสพติดเนาะ เอ้า ตั้งสติไว้ ครองสติไว้เด้อ พี่น้องลูกหลานก็ได้ เอาไว้แต่น้อยๆ ไม้อ่อนดัดง่าย ไม้แก่ดัดยาก คำโบราณเพิ่นบอก ถืกของเพิ่นหมดพี่น้อง ขอให้ทุกท่านโชคดีเด้อจ้า ฝากไว้เนาะ ลูกเถียงพ่อเถียงแม่ พ่อแม่บอกหยังก็บ่ได้ สอนหยังก็บ่ฟัง นั่นล่ะ กรรมเห็นในชาตินี้ก็บ่ต้องชาติหน้า ในชาตินี้ล่ะค่ะ ได้เห็นกันเลยล่ะเนาะ เอ้า ฝากไว้ค่ะ